กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้อยู่ในรายการ Kong Chanel ตอนนี้ คุณวินเขาไม่อยู่นะครับ เหมือนเขาได้ช่อง Chanel เขาได้จางโลกนี้ไปแล้วนะครับ แต่ผมจะมาเล่นในโหมด Hit Turn Road อืม ใช่ใช่แต่เป็นโหมดของสไนนะครับ ซึ่งสไนของผมนี่มันโคตรกาก ขึ้นเสียเออนี่เห็นไหมโคตรกากโคตรกากเลย เนี่ยดูข้างในของผม แม่งกากกว่าเดิมอีกเหี้ย โอ้โหหนักกว่าเดิมเออแต่ก็มีสลับไว้ผมก็เคยเทพสไนอยู่นี่เออขอลองเล่นดูก่อน ถ้าคลิปนี้ไม่ดียังไงขอประทานโทษโคตรของโคตรของโคตรของโคตรพ่อแม่อย่างสูงนะครับ เออ คุณวินก็ไปเข้าห้องน้ำสุขาหรือห้องน้ำชายนะครับ แล้วเขาก็ได้นอนหรือ เจ้าชายราตรีสวัสดิ์นะครับ แต่เขาก็ได้นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คุยกับเขาว่า จะเอาไงดี เอาเอาก็คือไม่ใช่ไปหล่อยในห้องน้ำชายนะ เอาก็คือมาหนึ่งหนึ่งเปล่า ผมได้ไปคอมเมนต์ในคลิป ที่เท่าไหร่วะ part ที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้ครับ ผมว่างงอยู่ เออโอเค มาเริ่มกันเลย แปดนาทีสินะ ก็ทันเวลา โอ้แรก คู่แรก คู่แรก ไม่ตาย โอ้ไม่ตายแต่กูตายแน่นอน <laughs> ซึ่งเน็ตผมโคตรกาก ไม่รู้ทำไงถึงกากอะครับ เออเสียงผมดังยังผมก็ยังไม่รู้ ผมก็งงอยู่ ถ้ามุกแม่งไม่เด็ดยังไงก็ ก็ฟังไปเถอะผมก็เล่นมุกก็ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วไม่รู้เล่นไปทำไมโอ้โห ยิงมัน เออตอนนั้นผมเล่นทีเจอบาเลตเลยแค่ยศสองหนึ่งวีเออหนึ่งวี โอ้แหลกแหลก ถ้าแหลกแบบนี้คุณอย่าเล่นเถอะไม่รู้ผมเล่นทำไมแม่งแหลกมาก ฟันฟันฟันเออฟันเหล็ก เออฟันเหล็กคนละฟันแหละ <laughs> ถ้าใครอยากหนึ่งหนึ่งเอ้ยหนึ่งหนึ่งกับผมนี่ ตัวตัวกับสไนผมผมเอาได้อะ เอาหนึ่งหนึ่งก็ได้สไนอ่ะ อ๋อขอเปิดปกสินะ โอ้ โอ้แรงมาก ถ้าเน็ตกากประการใดแม่งก็ขอโทษเป็นอย่างสูงโคตรเลย เน็ตผมกากอยู่แล้วอ่ะ ผมไม่ใช่แบบเน็ตแรงเหมือนบ้านคุณสิ เออ ถ้ายิ่งใช้โทรศัพท์เน็ตกากอยู่นี่กากกว่าผมอ่ะ <laughs> ก็ ไม่ต้องดูแล้ว <laughs> channel ของผมเป็น channel ที่กากมาก แล้วมีคนบินได้ด้วยการ slow motion ห้าร้อยเมกะวัตต์ต่อเฮิร์ตซ์เอออันนั้นเป็นการฟังเสียงไม่ใช่ เอ๊ะใครโดดผ่านวะ ตกใจ ก็ไม่ได้จ่าย โอ้โหแม่งฟันแรงมาก <laughs> นี่มัน โอ้เพื่อนเพื่อนสู้เพื่อนสู้หมาหมูหมาหมู <laughs> เอาหมาหมูไม่ตาย อืม เล่น เมฟหรือเล่นกากวะเนี่ย โอ้ ผมว่าเน็ตกากมันถึงเล่นกาก โอ้ เน็ตกาก <laughs> เออท่านผู้ชมก็เห็นใช่ไหมว่าเน็ตผมมันกระตุกมาก เราไปถามคุณวินได้ ผมเคยฆ่าคุณวินประมาณยี่สิบตายหนึ่ง <laughs> เออ ต้องให้พยานคือคุณวินนะครับ โอ้ ถ้าใครอยากเข้าแคนผมมาเทสกับผมได้นะครับ ชื่อแคนอะไรไม่รู้ คุณวินเป็นคนตั้งทีแม่งอ่านไม่ออกเลยนะครับ พูดง่ายตั้งมัวตั้งมัวตั้งมัว ตั้งมัวทีแบบ เออแดกหมาไม่แดกเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้แม่งหมาไม่แดกยังไงครับ ก็ ไปเถอะไม่ต้องดูอ่ะ <laughs> โอ้คันขี้กากขึ้นไหลเออไม่ใช่ขี้กากขี้กากขึ้นหลังมากกว่า <laughs> เออ ถ้าคลิปนี้แม่งไม่มันเหมือนคลิปแต่ก่อน ก็ชิบหายไว้วอดแล้วครับ อ่า แม่งรู้ตัวแล้ว อ๋อโคตรแม่น อ๋อโคตรแม่นนะ อ๋อผมเล่นกาก <laughs> เล่นกากกับเน็ตกาก <laughs> อ่าผมเห็น หลายๆตัวที่ ชอบยืนอยู่ตรง ประมาณนี้ เย้โอ้ลูกโม่ ได้ข่าวว่ามีปืนใหม่ยิ่งกว่าแรงแรงยิ่งกว่าลูกโม่นะครับ อยู่ในคลังแสงตอนนี้ เป็นวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดเปล่าเออวันที่ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ได้ข่าวว่ามีปืนออกใหม่ปืนพกไม่ใช่ปืนกลนะ แต่มันก็เห็นมีคนบอกว่าแม่งดีกว่าอ่าปืนพกธรรมดา และแรงกว่าลูกโม่ด้วย ลูกโม่แบบไม่มีลาย ผมก็อยากได้อยู่ ตอนนี้ผมเก็บเงิน ตอนนี้เงินประมาณสองพัน ร้อยตัวอู้สัตว์ หน้าจอสัน ซันโวลเออคนละซันโวล โอ้เน็ตผมนี่กากมากเลย ถ้าเน็ตกากประประประการใดนะครับ โทษคนอื่นไม่ใช่โทษผมนะครับ โทษคนที่มาแจกเน็ตบ้างของผม <laughs> เออ เออเออยิงตัวเออโอ้โคตรแม่น แม่นทีแม่งเน็ตกาก เออ เห็นตอนเล่นอยู่แม่งเสือกไม่กาก โอ้ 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 โอ้เป็นไร โอ โอเล็กกาก <laughs> เดี๋ยวนี้เขานิยมใช้ระเบิดวางปุ๊บ ยิงปั๊บแม่งระเบิดทันทีเลยครับ ไม่รู้มันดียังไง ผมก็งงมันต้องยิงด้วย ฟันฟัน โอ้ โอ้ฆ่าได้ไง โอ้ โดนลูกโม่ต่อ <laughs> โอ้ เดี๋ยวผมออกไปดูเวลา และตอนนี้แม่งก็เหลืออยู่สามนาทีนะครับ เออเวลาน้อยมาก รู้ป่าวทำไมผมถึงไม่พูดเสียงดัง ไม่มีอารมณ์ในการเล่นนะครับ ถ้าคุณวินมานี่อารมณ์ในการเล่นแม่งเต็มร้อยเต็มเปี่ยมเต็มเต็มขี้หมาเลย แม่ เออคุณวินน่าจะมาด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณวินนี่แตกโคตรมีหนุ่มอยู่ข้างหลังนะครับ เอออันนั้นอาเบะ <laughs> ยังเล่นมุกนี้ได้อีก โอ้ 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 รู้เลยอยู่ข้างใน อ้าว โดนโดนลาดแล้ว อ้าว โอ้ จบเกม เดี๋ยวผมเอาไปดูเวลาต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้เวลาเหลือสองนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยปืนใหม่ที่เขาออกมานะครับ โอ้โห น่าซื้อมาก เขาบอกมีเลเซอร์ด้วย เดี๋ยวผมซื้อเก็บเงินซื้อดีกว่า ถ้าคลิปนี้ไม่ดียังไงนะครับ อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับ หรือ sub แนวค่าด้วยนะครับ ถ้าติดตามปุ๊บ อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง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 แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจของ Kong Chanel นะครับ งั้นลาก่อน บ๊ายบาย